อยากรู้ไหมว่าป่วนป่วนป่วนเขายังไงฮะป่วนเขาอยากรู้ว่าอยากรู้ไหมฮะ อยากเห็นไหมอยากรู้ได้หมดเลยป่วนป่วนยังไงนิดนึงได้ไหมฮะนิดนึงนิดนึง นานมากนานมากแล้วจำไม่ได้แล้วอ๋อนึกว่าแบบโทรไปก็แบบรักนะจุ๊บจุ๊บอะไรอย่างงี้หรือเปล่าฮะ
นานมาก สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งนานมาก ออกแนวกวนประสาทนะครับ
ทีนี้เรา
อะไรนะฮะ
เราอยากถามเจ้าสาวบ้างว่าทำไมถึงไม่ยอมวาง
อ่า ใช่อ่าโดนผลักภาระคืนนะฮะโดนผลักภาระคืนอ่าเจ้าสาวมาแก้ตัวเลยให้ด่วนเลย
ก็คือว่ามันเป็นการฝึกปฏิภาณและไหวพริบในการต่อสู้กับภายนอก
เจ้าสาวเป็นไข่ในหินเหรอฮะแบบต้องต่อสู้กับโลกภายนอก
ไม่ค่ะ คือถ้าเขามีเจตนาโทรมาป่วนแสดงว่าถ้าเรามีอารมณ์โกรธหรือโมโห แสดงว่าเขาจะมีความสุขสะใจ เราต้องทำให้เขารู้สึกโมโหและเครียดว่าไอ้นี่ทำไมมันไม่วางวะ
โอ้โห บอกแล้วบอกแล้วเหนือฟ้ายังมีเมฆเห็นมาเมฆมาเลยเป็นไงล่ะเจอของจริงเจอของจริง
เขาเรียกว่าอะไรนะหนามหนามทิ่มเอาหนามบ่ง
อ๋อใช่เลยเจอเลยเจอไปกี่แผลแล้วไม่รู้เนี่ยนะฮะ
ทีนี้เราถามเจ้าสาวบ้างดีกว่าว่าประทับใจ ฝ่ายเจ้าบ่าว ตรงไหน
อ่า ไม่อยู่ในมือแล้วไม่ไม่มีการผลักภาระนะฮะตอนนี้นะไม่มีการผลักภาระอะไรอ่ะเจ้าสาว รู้สึกประทับใจตรงไหนของเจ้าบ่าวบ้างอ่าตรงไหนและตรงไหนเน้นตรงไหน นะฮะ อ่ะเชิญเจ้าสาวต่อเลยฮะ
ยากเลยค่ะ นั่งนั่งกับเขาคุยกันไหม
<laughs> เอาเป็นคำถามที่ยากต้องขอตัวช่วยไหมฮะ
ก็คือ ใช่จริงๆจะบอกว่าความประทับใจมันไม่ได้สร้างขึ้นแค่วันสองวันนะคะ มันจะเริ่มเริ่มจากการไม่ชอบ แล้วเป็นเริ่มรู้สึก <laughs> ให้เจ้าบ่าวบอกว่า
โอ้โห
อุตส่าห์หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงคำนั้นแล้วค่ะ
ใช้คำว่าเกลียดเลยเหรอ อ่าฮะ
ก็เริ่มเริ่มประทับใจ ก็รู้สึกว่า คือเราเราจะดูดูคนว่าเออคนนี้นะ เรารู้ว่ามาจีบก็แป๊บทีนี้คนนี้เราก็เอาดูซิมันจะอยู่ได้กี่วัน
โอ้โห
เป็นการทดสอบ
แล้วสรุปว่าเขาเขาแบบว่าอ่าติดต่อเราตลอดเลยไหมฮะตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้ก็โทรจีบทุกวัน อ่ะ
ซื้อสุดๆนะ
โอ้ตื้อสุดๆตื้อสุดแสดงว่าโดนมากเลยใช่ไหมฮะคนนี้
โดนมาก
โดน
เฮ้ยโดนมากโดนมาก
สุภาษิตไทยเขาว่าไงนะการที่ครองโลก
นั่นไงนั่นไงก็เลยเป็นตื้อเลยใช่ไหมวันนี้ก็เลยมาถึงวันนี้ไงฮะพี่เห็นไหม
ทีนี้เรามาฟังความรู้สึกเจ้าบ่าวบ้าง
อ่า
ว่าประทับใจเจ้าสาวตรงไหน
อ่า อ่าน้องมีนครับตักตรงไหนเอ่ย
ก็ แบบว่าที่ชอบเลยจะชอบความต้องความต้องอ่ะ
ความต้องเฮ้ยเจ้าสาวเราต้องเหรอ
คือแบบ
ไหนไหนเดี๋ยวก็ต้องเห็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่ไหนบ้างยกมือหน่อยฮะเจ้าสาวต้องจริงป่ะฮะ โอ้โหจริง confirm แล้วแต่แต่ทำไมวันนี้เขาดูเรียบร้อยเรียบร้อยอันอันนี้คือคือจริง ๆ แล้วเรียบร้อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะโกหกดีเมื่อกี้เออ
อ่ะต่อเลย
อ่ะเชิญเจ้าบ่าวต่อเลยฮะ
ก็ความก้องมากกว่าแบบซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยผมชอบ
อ๋อชอบชอบ
อ่าเพราะจะได้ดูแลไงครับ
นี่เป็นไงล่ะปรบมือหน่อยจะได้ดูแลปรบมือหน่อยโอ้โห กลางเวทีเลยนะฮะ แสดงว่าสรุปก็คือเหมือนเจ้าสาวตอนแรก ก็ไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไปนะฮะแต่ก็เพราะความตือเท่านั้นที่ครองโลกนะฮะถึงมีวันนี้ส่วนเจ้าบ่าวก็ชอบผู้หญิงที่ก็ก็เออเออตลกตลกนะฮะก็เลย มีวันนี้ใช่ไหมฮะพี่นิดเอ่อนะฮะ
ใช
พี่นิดมีอะไรจะถามเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวอีกไหมมีมีมีใครมีคำถามอีกไหมฮะ
มีคำถามไหมครับ
คำถามจากทางบ้านนะฮะ ดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะส่งคำถามท่านมาได้นะฮะ มีใครจะถามอะไรไหมฮะ หรือเงียบเลยให้ความร่วมมือแบบดีมากเลยฮะ